ส่วนข้า คือ คอยนิมู
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้ มูล ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นผมขอโปรโมทนะครับสำหรับกระดาน Bitget ท่านใดอยากจะฝาก Luna Classic ดอก 5-8% ในระยะเวลา 1 เดือนคือ 30 วัน นะครับ ระยะเวลาการฝากนะ แต่คิดเป็นรายปี ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เราก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ และผมก็ฝากกระดาน Binance Thailand ไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสภาพคล่องดี เหรียญเยอะในฉบับกระดานไทย โอเคครับ เรามาถึงเรื่องของเหรียญมีมด้วยกัน อันนี้เป็นข่าวแรกคือเรื่องของ Pepe นะครับ ELON MUSK ก็มีการกาว Pepe ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่า Pepe เนี่ยจะไปต่อได้ไหม ต้องดูบิตคอยน์จริงๆ นะครับ ส่วนตัวผมว่า Pepe ยังพอที่จะไปได้อยู่ นะ ELON MUSK ก็พยายามกาว Pepe ก็ไม่รู้ว่า Pepe เนี่ยจะผ่านขึ้น 2,000 ได้ผ่านขึ้นแบบศูนย์ตัดศูนย์ได้หรือเปล่านะครับ ในช่วงระยะเวลานี้เนาะ เพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ฉะนั้น ELON MUSK ได้เผยภาพนะในคำแถลงการในคำพูดของเขานะครับว่า Pepe ฝันว่าในปี 2000 เนี่ยว่าศตวรรษที่ 21 จะสงบสุขและสะดวกสบายทางเศรษฐกิจเพียงใดนะครับ มาร์กก็แสดง ความเห็นต่อภาพนี้ ซึ่งกลายเป็นเรื่องตลกขบขันเพราะมันไม่เป็นความจริงและภาษาอินเทอร์เน็ตเรียกว่ามีมนะครับ โดยบอกว่าภาพนี้ นะครับจะส่งผลกระทบ ต่อผู้คนนะครับ มาร์กก็ใช้วลีว่า meme get hard นะครับ ในคำตอบของเขา เขาใช้วลีคำว่า go hard นะครับ ในการ แสดงข้อความเพื่อส่งสัญญาณนะครับ ให้ ทุกคนเห็นนะครับ เราก็สนใจในตัวของเหรียญมีมนะครับ ที่ชื่อว่า Pepe นะ ก็หมายถึง เศรษฐกิจมันไม่ได้ดีตามที่ทุกคนฝันเห็นนะเนาะนะครับ ฉะนั้น Pepe เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายคนหวัง นะครับ ว่าราคามันจะสูญหาย1ตัว2ตัว แต่ผมว่าช่วงนี้ยังยากอยู่ นะครับ ผมยังไม่เห็นกระแส หลักๆของ Altcoin นอกจาก AI นะ ที่มีการแบบว่า ขับเคลื่อนด้วยกระแสนะครับ เป็นแค่การเชื่อว่ามันจะไป ด้วยราคาของ BTC ข่าวที่ 2 ตอนนี้ ELON MUSK มีข่าวเกี่ยวกับ Open AI ของแซม แอลแมนนะครับ ที่ฟ้องร้องกันผมขอไม่เจาะรายละเอียดเรื่องนี้ เอาแหละมันมีความสนใจคือเรื่องของ Open AI นะครับ ELON MUSK จะพัฒนาตัวนี้ต่อไปในรูปแบบไหน หลายคนก็บอกว่า Open AI ว่า Close AI นะครับราวกับว่าเป็นในนะครับ คือสิ่งที่เขาตั้งใจให้บริษัทพัฒนาตัวของ AI แห่งนี้นะครับ ก็คือมีการพัฒนาตัวของ AI Open AI ต่อไปหรือพวก Chat GPT นะครับ ถ้าเกิดเหรียญของ ELON MUSK เนี่ย ก็จะเป็น GROK นะครับ เขาเปลี่ยนจาก XAI มาเป็น GROK นะครับ ผมแนะนำนะว่าซื้อไว้สัก1,000 2,000 ก็ได้ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.1 นะครับ 0.01 นะ ให้ราคามันไปสัก 0.7 0.8 หรือ 1 ดอลลาร์เนี่ย คุณรวยแล้วนะ ผมบอกประมาณนั้นนะครับ ผมว่าเร็วๆนี้อาจจะไปก็ได้นะครับ ก็ต้องมาดูด้วยกันนะ โอเค ข่าวต่อมานะครับ SHIBA INU เผาประมาณ 146 ล้านโทเค็นนะครับ เราก็พยายามที่จะครองอยู่อันดับ 10 ให้ได้นะครับ ก็อาทิตย์หน้าไซโตชิคุสมะก็จะมีการปั๊มเหรียญชิบะนะครับ ก็จะมีการบอกโปรเจกต์ มีการบอก roadmap อะไรที่สำคัญเกี่ยวกับชิบะ อาทิตย์หน้านะครับไซโตชิคุสมะก็น่าจะมีการแถลงการ เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ เผาไปแล้วประมาณ 146 ล้านเหรียญนะครับ ก็ไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าถ้าไม่บอกอย่างนี้น่าจะไม่เยอะ แต่ว่าที่มันพยายามที่จะครองอันดับ 10 ให้ได้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นราคาที่มันไปมากกว่านะครับ เรื่องของการเผามันต้องเป็นหลักแสนล้านแสนเปอร์เซ็นต์นะครับ มันถึงจะมีแรงขยับได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ราคาไม่นิ่งเหมือนตอนปี 2022-23 แล้ว ต่อมานะครับเป็นข่าวของ Solana ตอนนี้ทาง Solana เนี่ยเขามีการวิเคราะห์โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI หรือ Algorithm หรือ Price Prediction นะครับ ตัวนี้ในวันที่ 31 มีนาปี 2024 เขาคาดการณ์ว่า Solana จะอยู่ที่ 149.18 ดอลลาร์นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเกินนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ดึงมาตั้งแต่ 7 มีนาคม แล้วก็ใช้ข้อมูลไอ้เรื่องของตัวบ่งชี้หรือเครื่องมืออะไรหลายอย่าง อย่างเช่น MACD ATR Bollinger Band หรือ BB Relative Strength Index RSI นะครับ แล้วนั่นหมายความว่าจะเพิ่มขึ้นถึง 6.9% นะครับ ตามข้อมูลตรงนี้ต้องดูด้วยกัน แต่ส่วนตัวผมน่าจะไปสัก 200-300 เนาะ เพราะว่าอันดับเนี่ยแซง BNB มาละ เหลือแต่ราคาเนี่ยให้ไปเท่ากับ BNB หรือใกล้เคียงกับ BNB ก็น่าจะพอแล้วครับ ที่ น่าจะมาวิเคราะห์กันได้นะ แต่ส่วนตัวผมมันต้องไปราคานั้น แต่ผมว่าวานเขายังเก็งกำไรอยู่นะครับ ถ้าเกิดไปก็คงไปเลย มันมีเครื่องมือวัดความโลภของหรือซื้อหรือขายของชิบะนะ คล้ายๆวัดความโลภนะครับ วิเคราะห์ทางเทคนิคของ TA นะครับ เขาบอกว่า 1 สัปดาห์ Solana มีภาวะกระทิงเป็นพิเศษ โดยมีข้อเสนอแนะก็คือมีการซื้ออย่างแข็งแกร่งโดยพิจารณาจาก Oscillator นะครับ ในโซนซื้อที่ 2 และค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ MA ชี้ไปที่ ซื้ออย่างแข็งแกร่งที่ 12 นะครับ ตามข้อมูลของ TradingView นะ ก็คือมีการซื้ออย่างแข็งแกร่งเลยนะครับ ก็มาดูกันว่าจะหยุดราคาที่เท่าไหร่ ผมว่าน่าจะขึ้นสัก 200 ถ้าเกิดไม่ไปถึง 300 400 นะ น่าจะหยุดที่ 200 ก่อน แต่ว่าคดี ของแซมเนี่ยมันปลายเดือนแล้วเนาะ นะครับ ฉะนั้นผมว่าน่าจะมีการขึ้นรอบใหญ่ๆ สักรอบก่อนจะปลายเดือน พอช่วงนี้ Solana ก็มีโปรเจกต์นะครับ DApp ก็มีพวกแชท พวก คอนะครับ เป็นแบบคล้ายๆกับโทรศัพท์นะ หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็มีระบบแชทเรียบร้อย มีระบบวิดีโอ มีระบบคอนะครับ บน DApp คือเป็น super app ได้เลย นะครับ ฉะนั้น ตัวของ Solana เนี่ยพร้อมจะไปแล้ว นะครับ แล้วก็มีข่าวเพิ่มนะครับ อันนี้ข้อมูลจาก Bloomberg นะครับ โดย Pantera Capital นะครับกำลังระดมทุนเพื่อ ซื้อสินทรัพย์ Solana ของ FTX นะครับ Pantera Capital ก็เป็นผู้จัดการสินทรัพย์ที่เน้นเข้ารหัสลับมูลค่าประมาณ 5.2 พันล้านดอลลาร์นะครับกำลังระดมเงินจากนักลงทุนรายใหญ่เพื่อซื้อโทเค็น Solana นะครับ แล้วก็ที่มีส่วนลดอย่างมากนะ ซึ่ง ถือโดย FTX นะครับ บริษัทแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลที่ล้มละลายไปนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะ ที่มีการที่จะซื้อ Solana นะครับ ฉะนั้นตัวเลือกในการซื้อโซเนี่ยประมาณ 59.95 ดอลลาร์นะครับ หรือ ค่าเฉลี่ยกว่า 30 วันถึง 39% นะครับ ของนักลงทุน เป็นระยะเวลานะครับ ถึงเวลา 4 ปี นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ Solana ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นมาตลอด เพราะว่า บริษัทนี้เข้าไปซื้อนะครับ โดยใช้เงินประมาณ 5.2 พันล้าน ก็ซื้อเป็นเหรียญ Solana เลย หรือ ตัวของ FTX ประมาณ 250 ล้านดอลลาร์ผ่านกองทุน Pantera Solana นะครับ ก็มีเอกสาร การตลาดที่ส่งไปยังนักลงทุนที่มีศักยภาพในเดือนกุมภาพันธ์ และเห็นโดย หรืออ้างอิงโดยบลูมเบิร์กนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ มีข่าวดีนะครับ เนื่องจาก Helium นะครับ ก็ประกาศร่วมมือกับ Oracle Pi นะครับ แล้วก็ Helium ก็ประกาศร่วมมือกับ Pi Network นะครับ ก็จะมีโทเค็น3ตัวคือ HNT IoT แล้วก็ Mobile นะครับ เขาก็บอกว่าประมาณ 20 มีนาคมเนี่ย ก็จะมีการส่งข้อมูลและหยุดมีผลนะครับ เพื่อ ความต้องการในการ feed ราคาสำหรับโทเค็นของ Helium นะครับ เพราะว่า Helium เนี่ย น่าจะมีการปิดราคานะครับ เพราะว่ามันจะมีโทเค็น3ตัวที่ออกมานะครับ ก็เตรียมตัวแล้วกันว่าโทเค็น3ตัวเนี้ยออกมาจะราคาไหน นะครับ ซึ่ง Helium Mobile เนี่ย น่าจะ เขาเรียกว่า หยุดอะนะครับ ในการให้บริการบางอย่างนะครับ เพื่อจะทำสามเหลี่ยมนี้ออกมา ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ เพราะว่าร่วมกับ Pi Network ด้วยนี่ ในการ feed ราคาอย่าง HNT IoT แล้วก็ Mobile ได้สำเร็จนะครับ ก็จะมีการปิด นะครับ Helium Mobile ก็คือ ตัวของ โทรศัพท์มือถือ Sega นะครับ ที่ร่วมกับบริษัทของ Helium Mobile หรือตัวเหรียญ Helium Mobile นะครับ ก็จะทำเป็นมือถือขึ้นมา ส่วน Pi Network เนี่ยก็จะมีการปรับปรุงพวกตัวของบล็อกเชนต่างๆ ก็เป็น chain ของ Solana นะครับ เตรียมตัวที่จะออกอีก 3 เหรียญ นะ ก็ต้องติดตามตรงนี้นะครับ ผมว่าน่าตื่นเต้น นะครับว่า ทั้ง 3 เหรียญเนี่ยจะมีการเปิดตัวยังไงนะครับ แล้วก็ Helium ได้มีประกาศนะครับ ที่จะเปิด Helium Wallet ด้วย นะครับ รวมถึง Android iOS เวอร์ชัน V2.7.0 นะครับ ก็มีการกำหนดการเปิดตัวเรียบร้อยนะครับ ก็ลองดูด้วยกันนะ ว่า พวกนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะ เหรียญใหม่ก็ ต้องตามแล้วกัน ใครเป็นแฟนคลับหรือ สาวกหรืออาร์มี่ของ Solana ก็ Solana มีเหรียญใหม่มาตลอด ต่อมานะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับ Solana เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น Saga Gaming นะครับ ก็จะออกโทเค็นแล้วก็ทำเรื่องของ Airdrop นะครับ และก็มี Airdrop ตัวอื่นอย่างเช่นตัวของ Solana Cosmos แล้วก็ Avalanche นะครับ ในการประกอบเรื่องของ Pay to Airdrop ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นเครือข่ายทั้ง Solana Cosmos Celestia นะครับ Ethereum Scale Polygon Avalanche นะครับ รวมถึงเหรียญอื่นๆต้อง ที่ตามมาจาก เครือข่ายเหล่านี้เนาะ เพราะว่า Saga นะครับเขา ทำ Multi Chain นะครับ ตัวของกระเป๋าเงินของเขาก็เป็นเรื่องของ Pay to Airdrop ตัวนี้ ก็จะมี Airdrop เมื่อวันพุธนะครับ ซึ่งจะแจกเป็น Saga Gaming Token Airdrop นะครับ ก็จะแจกโทเค็นของ Saga โดยเฉพาะเลยผ่านเครือข่ายพวกนี้ จากนั้นผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเลือก ไอตัวเครือข่าย อย่างเช่นพวก Solana พวก Cosmos พวก Celestia พวก Ethereum Polygon Avalanche ได้นะครับ ผ่านเครือข่ายอย่างนี้ ฉะนั้นวันที่ 27 มีนาโทเค็น Saga ทั้งหมดประมาณ 60 ล้านโทเค็นนะครับ ก็จะมีการแจก AirDrop นั่นเองนะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ เพราะว่า Solana เดี๋ยวนี้ก็เป็นอีก chain หนึ่งเนาะที่เป็นทางเลือก ฉะนั้นผมก็คิดว่าตัวนี้นะครับน่าจะเป็น chain ทางฝั่งของอเมริกาโดยเฉพาะนะ ต่อมานะครับโปรโตคอลอย่าง Solana DeFi ก็จะตั้งค่า KMNO Token Airdrop นะครับ ในเดือนเมษาคือมีการแจก Airdrop แหละ ซึ่งเขาบอกว่าประมาณวันที่ 31 มีนาคมนะครับ ก็จะมีการ แจ้งรายละเอียดนะครับ กับผู้ใช้สิทธิ์ในวันที่ 31 มีนาคม เขาบอกว่าจำนวนคะแนน นะครับของที่คุณจะส่งผลต่อจำนวนโทเค็นที่ได้รับนะครับ ฉะนั้นอย่างคุณโทมัสก็มีส่วนร่วมใน Kamino นะครับ ก็กล่าวว่าการโทรหานักพัฒนา Solana ทุกเดือนเนี่ย โดยอธิบายว่าโปรโตคอลจะใช้กลไกเพื่อปกป้อง ไม่ให้ AirDrop จาก ไซบิ นะครับ Sybil นะครับ ในการโจมตีระบบด้วยกระเป๋าสตางค์หลายใบ ฉะนั้น Kamino นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่เป็นพวก DeFi นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Margin พวกการให้ยืม การยืมนะครับ และผลตอบแทนผ่านกลยุทธ์การซื้อขาย ก็ จะมีการจดภายใต้ทะเบียนของเครือข่ายของ Solana นะครับ เพื่อจะเอาเหรียญเนี่ย ออกมาในการเทรดนะครับ แล้วก็มีการแจกจ่ายให้กับกระดานแน่นอนนะครับ ในอนาคต เหรียญนี้ก็คือ KMNO นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับ Jito และ Jupiter นะครับ ก็เป็นการแจก AirDrop คล้ายๆกับตัวของ Jito กับ Jupiter ด้วยนะครับ เขาก็ทำให้เห็นแล้วนะ ฉะนั้นตัวนี้นะครับ ก็จะมีโทเค็นหรืออุปทานทั้งหมด 10,000 ล้านนะครับ โดยมี 10% ก็จะถูกหมุนเวียนเมื่อเปิดตัวในเดือนเมษายนนะครับ อีก 7% อุปทานทั้งหมดก็ได้รับการจัดสรรไว้สำหรับการกระจายของชุมชนเบื้องต้น ตามข้อมูลของ Kamino นะครับ เขาก็วางแผนว่าจะแจก AirDrop ตัวนี้นะ ก็ติดตามด้วยกัน เพราะว่าตัวนี้จะมีซีซั่นที่ 2 ด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นซีซั่นแรกนะครับในการแจก เอาละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่ม ก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยง เรามีกลุ่มทั้ง Solana แล้วก็บองนะครับแล้วก็กลุ่มของชิบะ นะกลุ่มของเหรียญ AI แล้วก็ Mission New Moon VP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ฝากกระดาน Bitget ไว้ละกันนะครับและสำหรับวันนี้ ผมขอโปรโมทนะครับสำหรับ คอร์สเรียนออนไลน์ นะครับ ใครสนใจคอร์สเรียนต้นน้ำเหรียญต้นน้ำบ้างนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับผมจะทิ้งลิงก์คอร์สเรียนเหรียญต้นน้ำก็ลองเข้าไปสมัครก็ได้เดี๋ยวผมทักไปส่วนตัว นะครับถ้าเกิดสนใจก็ สามารถสมัครได้ก็ใช้เวลาเรียนอย่างน้อยประมาณ2ครั้ง นะครับต่อ1คอร์สนะครับพยายามแค่2ครั้งนะบางคนไม่มีพื้นฐานเดี๋ยวผมจะจับแยกออกมาอีกทีนะครับก็จะเน้นสอนตัวตัว นะครับจะไม่สอนกลุ่มเนาะเดี๋ยวไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าผมเคยสอนกลุ่มแล้ว บางคนพื้นฐานไม่เท่ากันก็ตามไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับก็จะนัด แบบว่า ถ้าเกิดพื้นฐานไม่ดีก็จะไม่นัดทีอะไรอย่างเงี้ยครับต้องดูแล้วแต่บุคคล นะครับเป็นคอร์สเหรียญต้นน้ำหาเหรียญต้นน้ำอะไรอย่างนี้นะผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแล้วสำหรับนี้ผมหวังว่าตัวของ ชิบะนะครับแล้วเหรียญมีมจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องกอยูมูลสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX